ความปลอดภัยอยู่ไหน นักร้องดังช็อกยามหมู่บ้านตามถ่ายรูปถึงห้องนอน ถึงขั้นต้องถามหาความปลอดภัยกันเลยทีเดียว สำหรับนักร้องสาวกระแตอาสยาม ที่ล่าสุดเจอเหตุการณ์ที่ไม่โอเคสุดๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยามเข้ามาถ่ายรูปถึงห้องนอนแตร เจ้าตัวเล่าว่า วันนั้นช่วงค่ำบ้านเราเพิ่งต่อเติมเสร็จ และกำลังจะย้ายที่นอนจากบ้านเก่าไปบ้านใหม่ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน พอดีต้องใช้แรงพี่ๆช่าง ที่มาต่อเติมให้ช่วยยกเตียงเลย ขอเขาอยู่ต่อสองคนเพื่อยกเตียงย้ายเข้าบ้านใหม่ และยามมาคุยกับเราที่หน้าบ้านว่า เลยห้าโมงเย็นแล้วมาไล่ช่างกลับแต่แตรบอกว่า ขอแค่ช่วยขนของไม่ได้มีเสียงดังอะไร เพราะจะย้ายเข้าอยู่หลังใหม่จะขอแรงช่างไว้ยกของก่อน ทางยามบอกว่างั้นต้องขอถ่ายรูปไว้นะว่ายกของจริงๆเราก็เลยบอกว่าถ่ายได้เลยค่ะ คุยกันตรงหน้าบ้านเสร็จแตรก็เดินพาพี่ช่างขึ้นห้องมาช่วยกันยกเตียง แต่หันมาอีกทีตกใจเลย พี่ยามคือเข้ามายืนถ่ายรูปในห้องนอนแตรแตรเลยบอกว่าเอ้ย พี่ขึ้นมาได้ไง งงมาก แล้วเขายิ้มแบบแหะแหะและตอบว่าก็ขึ้นมาถ่ายรูปไง แตรเลยบอกว่าเฮ้ย ถ่ายรูปแค่หน้าบ้านก็พอมั้งพี่ว่าขนของ ด้วยความแตรไม่ทันมอง กำลังชนละมุนเพราะย้ายของอยู่อ่ะ คือคิดในใจว่าเขาเข้ามาได้ยังไง แล้วมันต้องเข้ามาถ่ายถึงในห้องนอนเราเลยหรอ และเราไม่ได้บอกว่าให้เข้ามาในบ้านเราสักนิด และยังมีอีกหลายครั้งที่ก่อนหน้านี้เขาเดินเข้าออกบ้านแตรโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วอ้างว่า ก็เห็นบ้านยังไม่เสร็จ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสร็จหรือไม่เสร็จไม่ควรเข้ามาหรือเปล่าคะ และเราก็เริ่มไม่ปลอดภัยตั้งแต่นั้นเลย จนตอนนี้ ดอกจันดอกจันปอลอแจ้งนิติแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ